ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทตัวจริงเสียงจริงค่ะพาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์โดยไกด์แพทคนจังหวัดสุรินทร์นะคะตอนนี้อยู่ที่สี่แยกศาลากลางจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เข้ามาในบริเวณอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งอากาศร้อนได้ใจเลยนะคะร้านค้าก็มีการปรับโซนใหม่นะคะลูกไปเบียดอยู่ตรงนู้นเยอะเลยนะคะนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอากาศร้อนได้ใจจริงๆนะคะไม่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผ้าไหมนะคะสวัสดีค่ะร้านประเกือมนะคะขายอยู่เนาะเป็นไงขายดีไหมร้านตอกลายเรื่อยๆนะคะปะผู้ร้อนแต่เช้าเลยอ่ะร้อนแต่เช้าเลยนะคะอ่ะคลิปนี้จะไปแบบไวๆนะคะร้านพี่ศรีนวลผ้าไหมสวยมากขายดีขายดีอันนี้ร้านใครอ่ะทำไมวันนี้ได้แดดออกคะวันนี้
วันนี้เด็ดวันนี้ไม่ได้เอาตาแกเอาร่มมาน้อยค่ะแกเอาร่มมาอัน
ว้า นี่แดดแรงจริงๆเลยซื้อผ้าไหมนะคะพรีเมียมพรีเมียม
ของแท้อันนี้คือต้นตำรับเขาไปแกะก็ไม่เหมือน
อู้วันนี้แดดร้อนจริงๆอ่ะแดดร้อนมากอ่ะแดดร้อนแต่เช้าเลยอ่ะโอ้ร้านจากท่าตูมนะคะโอ้เนียงละออสวัสดีค่ะทำไมคืองามแท้ไหนยืนโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
วันนี้รีบมากคุณยายเอาป้ายไปประสานหมดเลย
ไหนออกมาดูข้างหน้าหน่อยสิทำไมใส่เสื้อน่ารักแท้อู
ไม่มีรอง้เท้าด้วยเนี่ย
อะตะอะติงหน่อยต่อยหน่อยติงหน่อยถ้าติงหน่อยติงหน่อยไอ้กินข้าวกับอะไรอ่ะเหลือแต่ไส้อ่ะกินข้าวกับอะไรคะเนี่ย
ไม่มีรองเท้า อันนี้โห อ่ะหมุนหมุนหมุน
ฮะ กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวกับน้ำพริก
เอวเท่าไหร่คะเนี่ย
เอวเอวยี่สิบสอง
ขออนุญาตไปจับแตะอ่างหน่อยค่ะ ฮะ ฮะ ฮะจะจะอ่างแล้วพี่เนาะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเอวเอวจริงเอว
โอ้ตายแล้วกินข้าวกับอะไร
หลวมหลวมค่ะเนี่ยเนี่ยผ้า
อ๋อรวมตายแล้วคนอะไรหุ่นกันนะอู้ทำไมวันนี้แดดร้อนแรงมากเลยเนาะ
ค่ะร้อน
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเป็นยังไงคะขายลายขอเจ้าฟ้า
ค่ะวันนี้ก็จากศรีสะเกษมา
ตอนนี้ขาย ศรีสะเกษมาซื้อบอก
ค่ะ
คนศรีสะเกษเขาไม่ค่อยทอใช่ไหม
ใช
เขามาซื้อเลยเนาะ
่ ซื้อเลย
เออเขามาได้ยังไงเขาอยู่ดีเขาก็มาบอก
อุ้ยเขาก็ดูนี่แหละจาก
เขาก็ดูเนาะช่องนี้แหละ
ไกด์แพทนี่แหละ
ต้องต้องถามนะว่าใครที่มาต่างจังหวัดถามหมดเลยนะว่าดูจากไหนนะอ่า ว่าเอ๊ะรู้จักตลาดนี้จากไหนอ่ะมันต้องชมช่องนี้แน่ๆล่ะ
เอฟ ซี ทางปราสาท ยายยาย
ไปปราสาทบอก
เนี่ยโฮ
อ๋อ บ่ มือสมัครเล่นมือสมัครเล่นใส่เสื้อผ้าขาวม้าขีดช้างนะน่ะสวย สนใจสั่งได้เห็นไหมอันนี้ก็เจือยของอ่าโฮเนาะ
โฮไป
โอ้แต่วันนี้แดดร้อนได้ใจจริงๆเลยถ้าหน้าร้อนจะทำอย่างไรนี่
แดดร้อนแดดร้อน
แต่เขาจัดเป็นผ้าไหมขายแบบตัวยูก็ดีเนาะ แต่คุณผู้ชมก็ต้องเลือกทุกร้านเด้อมันเยอะมากอันนี้เดี๋ยวแกแพทย์จะไปจัดรายการวิทยุก็เลย อ่าสุ่มๆเสี่ยงๆอ่าประมาณแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวหลังเที่ยงจะมาใหม่นะ เดี๋ยวหลังเที่ยงจะมาใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านตรีนุช ตรีนุชก็มีลายขอเจ้าฟ้าเหมือนกันนะ ขอเจ้าฟ้า ต้องมาเดินเลือกเองจับต้องเองแล้วจะรู้ว่าผ้าไหมเนี่ยโอ้ยยื่นยิ่งชื่นชมร้อยสีพันลายย้อมสีธรรมชาติย้อมสีเคมีอีกต่างหากนะคะ นี่นะคะโอ้ร้อนร้อนได้ใจมากเลยอะค่ะ ร้อนได้ใจ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปอยู่ด้านชมด้านนู้นอีกนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ นะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่แต่คนที่ใส่ได้น่าจะประมาณ สามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบหกเป็นต้นไปนะคะจนถึงสี่สิบเท่าไหร่ครับแม่คะลืมละสี่สิบสองบอก อ่านี่นะคะจะมีร้านใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลย สิ่งที่ประชาสัมพันธ์ได้ก็คือ ต้องมาซื้อเอง นะคะมาเลือกเองมาจับต้องเอง จะได้ ผ้าไหมสวยๆไปใส่นะคะ คนซื้อผ้าไหมก็ใส่ผ้าไหมสวยๆอย่างเช่นท่านนี้นะคะ <laughs> นะคะ นี่นะคะอู้กระเดานะคุณผู้ชมร้อนมากเลยวันนี้
อันนี้สีธรรมชาติหมัก
ร้อนมากๆนะคะตอนนี้แม่ค้าจะมาอยู่ในตัวยูหมดแล้วนะคะการขายจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นตัวยูตรงกลางไม่ให้รถจอดแล้วรถไปจอดข้างนอกนะคะ อืม ตอนนี้แม่ค้าอบอุ่นมากเลยเขาอยู่ติดกันเลยอ่ะ <laughs> แม่ค้าเขาอยู่ติดกันเลยตอนนี้นะคะ เยอะมากร้านยุรยงนะคะ อ่ะขายกันอยู่เราก็จะเดินผ่าน
จ้าสวัสดีค่ะ
เดินผ่านนะคะ กระเดานะ ร้อนจังเลย ร้อนแต่เช้าเลยนะคะ ร้อนแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าอยู่ในร่มมันก็ไม่เท่าไหร่นะ เนี่ยร้อนจนแม่ค้าต้องกินน้ำอ่ะ <laughs> แม่ค้าต้องกินน้ำ
ร้อนร้อน
โอ้ร้อน ร้อนมากเห็นใครแวบๆวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ใครแวบๆอ๋อควันชนกมาเก็บตังค์ใช่ไหม เอ้ยนับนับนับได้ประมาณกี่ล้านห้าสิบล้านค้าไหม
ไม่ได้นับเลย
ยี่นับให้หน่อยวะ เอ้ยนะคะ ตอนนี้แบ่งเป็นโซนลักษณะแบบนี้แม่ค้าชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมขายขายขายผ้าไหมเป็นรูปตัวยู ได้ทำเลนี้เป็นทำเลใหม่ไหมคะที่เดิมไหม
ทำเลใหม่
ตรงนี้เป็นทำเลใหม่เนาะเขาจัดโซนให้เนาะอบอุ่นมากเลยแม่ค้ามาเบียดกันอยู่ตรงนี้ อ่ะ
ทำเลใหม่
ทำเลใหม่อันนี้ใช่น้องเมย์แน่นอนเลยสีธรรมชาติใช่ไหมเออเกี่ยวแล้วสวัสดีค่ะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้เป็นทำเลใหม่แต่คุณผู้ชมต้องสร้างความคุ้นเคยเนาะ นี่นะคะ วันนี้เมย์ขายได้หรือยัง ขายได้เยอะไหมอ่ะ เดี๋ยวจะเอา เอาโปรโมท คือกำลังเรียนรู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมุมนะคะแม่ค้าเปลี่ยนมุม แม่ค้าเปลี่ยนมุมแม่ค้าก็จะมึนคนซื้อก็จะมึน งงอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็หลบแดดด้วยเนาะแล้วก็เดินกันเยอะๆเลยค่ะเนี่ย เดินกันเยอะๆ แต่แดดร้อนนำเลยนะเนี่ยแดดร้อนแต่เช้าเลยอะ แดดร้อนแต่เช้าเลย
พุทราก็มีนะจ๊ะ
เรามาดูบรรยากาศการค้าขายผ้าไหมหลายรูปแบบมีทั้งขายบนโต๊ะนี่ขายขายอยู่ในมุมอับมุมแบบอะไรนะ แดดหนีแดดนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากคนมาเดินตรงนี้ <laughs> คนมาเดิน คนเดินเยอะมากแต่คนซื้อไหมอ่ะ
ต้องถูกใจ
คนที่ชมนี่คนที่มาซื้อนี่จากสุรินทร์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนสุรินทร์เนาะอ่ามาช่วยกันช้อปปิ้งบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ซื้อผ้าไหมบ้านเรา
น้ำยาแล้วค่ะ
อ่าแล้วเนี่ยแล้วมันจะนุ่มอย่างนั้นนะคะมันจะมีความนุ่มพริ้ว ขายดีขายดีทุกร้านเลย อ่า โอ้ตรงนี้จะเป็นร้านค้าผ้าไหมที่ อ่าให้คุณผู้ชมเดินตรงกลางแล้วมันจะไม่ร้อนนะคะเนี่ย เขาจัดจัดจัดใหม่ค่ะจัดใหม่ จัดใหม่ค่ะจัดใหม่ จัดใหม่นะคะจัดใหม่ นี่เดี๋ยวให้ดูเขาจัดใหม่ แม่ค้าก็จะมาอยู่ในข้างในแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้คุณยายสมบัติ อ่าแล้วก็มาร้านนี้ที่ลำดวนตอนนี้ขออนุญาตเดินผ่านก่อนเด้อมันร้อน ร้อนมากเลยน่ะ ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรเช่นนี้แล้วเขาเอาเต็นท์ตรงกลางมาให้ร่มนี่ของใครส่วนกลางเหรอ
ไม่ของของแม่ค้าทุกคนที่เอามาเพราะมันร้อน
แม่ค้าสามัคคีกันน่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าอากาศร้อนแม่ค้าเอาร่มมาอยู่ตรงกลางให้คุณผู้ชมเดินไม่ร้อนเนอะเพราะฉะนั้นก็โอ้โหเห็นแล้วก็ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะเลยพาเดินดีกว่าเนาะ พาเดินดีกว่าอู้กระเดานะ กระเดาจริงๆอ่ะ กระเดากระเดากระเดา
มือมือซื้อบ้าน
อู้ร้อนอ่ะร้อน <laughs> ร้อนไหมแม่ค้าร้อนไหมแม่ค้า ทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรร้อนนี่คุณยาย ร้อนมากๆนะคะร้านนี้เป็นร้านตรานกยูงพระราชทานผ้าไหมสวยๆนะคะ นะ อากาศร้อนมาก นะคะ อยากได้บรรยากาศความรู้สึกแบบนี้ต้องมาจับก็ต้องมาซื้อเองนะคะ ได้นั่งต่อรองคุยกันอย่างนี้นะคะเนี่ยต่อรองคุยกันอย่างนี้ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดนะคะ ทุกวันเสาร์ โอ้กระเดาจริงๆเลย เออสวัสดีค่ะ เดี๋ยวใกล้แพทย์จะไปจัดรายการเพื่อเดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งจะมาใหม่นะคะ ให้ชมแบบนี้ก่อนเนอะ เยอะแยะ นี่ค่ะมาซื้อกัน เลือกกันแบบสบายๆเยอะแยะตะแปะเลยค่ะ เด้อมาเด้อมาเด้อ ขายดีขายดีทุกร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่แอลกระเดานะอู้ร้อนแท้เหลา ทำไมวันนี้ร้อนแท้เหลาร้อนมาก
ใส่สีดำมาไม่ร้อนหรอ
ก็คิดว่าอยู่ในบ้านมันไม่ร้อน <laughs> ออกมาโหทำไมกระเดาแท้ ใช่ไหมแม่คะร้อนไหมคะวันเนี้ย อากาศสวัสดีค่ะร้อนมาก เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เนาะ ถ้าอยากให้ใส่อาอากาศใส่อะไรนะใส่แล้วอะไรไม่เสื้อเสื้อผ้าใส่แล้วต้องใส่ผ้าไหมเฮ้ แล้วก็นี่ค่ะประเกือม ประเกือมประเกือมรอรอ อันนี้ทำอะไรคะสวัสดีค่ะไหนทำให้ดูสิ
อันนี้จะสอดหางช้างนะคะ
อ๋อนี่หางช้างเหรอ
เป็นแหวนเงินแล้วก็มาสอดหางช้างค่ะ
แหวนเงินแล้วมาสอนหางช้างบอกอ๋อ
เป็นแหวนนิยมกำลังนิยมของสุรินทร์เรานะคะ
อ๋อ
เป็นแหวนเครื่องรางช่วยคุ้มกันเราแคล้วคลาดจากภัยอันตราย
แล้วที่วางขายแล้วคือตรงไหนอะที่ทำเสร็จแล้วอะ
ที่ทำเสร็จแล้วคือตรงนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้บอกที่กำลังทำอยู่นี่เหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่หางช้างอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ เอามาสอดกับเครื่อง
ขายวงเท่าไหร่อันเนี้ย
อันนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
อ๋อแล้วแล้ววัดยังไงกันว่าจะได้แสนว่าได้ใส่เป๊ะเลย
อ๋อ อันนี้ก็คือต้องต้องแบบว่าเรารู้ไซส์ของเรานะคะ ว่าเราใส่นิ้วเนี้ยใส่เบอร์อะไรนะคะ
อ๋อโอเค
อืมค่ะ
แม่ค้าขายด้วยทำด้วย
ค่ะ
อู้วันนี้ร้อนจะหนาแม่ค้า
ร้อนค่ะ ร้อน
อู้แสดงว่า ถ้าหน้าร้อนจะขนาดไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวนี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะคะคลิปที่หนึ่งนะคะกดไลค์กดแชร์ต่อเดี๋ยวหลังจากเที่ยงใกล้แพทย์จะมาใหม่นะคะมีขายแบบนี้ด้วยนะนี่นี่เนี่ยขายแบบนี้ด้วยเนี่ย ขายแบบนี้ด้วยนั่งกินด้วยขายด้วยนะ กินด้วยขายด้วยนะดูสิ นี่ กินด้วยขายด้วย ดูท่านั่งสกอน ดูท่านั่งสกอน ยายโมปินา
จ้า
โมปินา
เยอะพันสีของเธอนั่นแหละ
ที่คอบ่
เออ
งานไหม กินอะไรบอกคุณที่สแน็คบอกถั่วอะไรถั่วอะไร
เอาสแน็ค
ถั่วอะไรถั่วอะไร
สแน็คลิงจ้ะ
สแน็คอะไรนะ
สแน็คคั่วจ้ะ
สแน็คคั่ว นี่นะ
วางไม่ได้หรอก
ขายกันแบบอย่างนี้เด้อดูคุณผู้ชมดูนั่งขายกันแบบนี้เลยทอเองมั่งไหมนี่ ผู้ใดทอผู้ใดทอ ผู้ใดทอวันนี้ทอเอง อ๋อเอามาด้วยฝากขายด้วย เอ๊ะมาแต่เช้าไหมคะเนี่ย อู้วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมาชมบรรยากาศใหม่นะคะสวัสดีค่ะ